สวัสดีครับ วันนี้ Thonglor Thai Cuisine นะครับขอนำเสนอเมนูต้านโควิด เมนูที่จะช่วยรักษาสุขภาพของลูกค้าทุกท่านให้มีสุขภาพดีในช่วงที่ต้องสร้างภูมิคุ้มกันอย่างนี้นะครับสำหรับในช่วงแรกนะครับเชฟขอนำเสนอนี่เลยครับเมนูเนื้อผัดใบยี่หร่าครับซึ่งเป็นเมนูเพื่อสุขภาพมากๆและมีสมุนไพรไทยเยอะมากๆครับที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเรามาเริ่มกันที่ส่วนผสมกันดีกว่าครับสำหรับส่วนผสมของเนื้อผัดใบยี่หร่านะครับประกอบไปด้วยเนื้อครับที่จะสไลด์เป็นชิ้นบางๆส่วนที่สองครับเป็นพวกสมุนไพรไทยที่ต้องบอกว่า พวกเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้สร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีกับร่างกายของเรานั่นประกอบไปด้วยใบมะกรูดครับ พริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็ใบยี่หร่าต่อมาส่วนที่ทำให้เกิดความเผ็ดร้อนในอาหารจานนี้และทำให้อาหารจานนี้เนี่ยน่ารับประทานยิ่งขึ้นและมีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนั่นก็คือเครื่องแกงครับต่อมาครับเป็นพริกแดงครับต่อมาครับ อันนี้จะเป็นหน่อไม้อ่อนครับที่เราจะไปต้มนะครับเราจะไม่ใช้หน่อไม้ดองเนาะอันสุดท้ายจะเป็นมะเขือพวงครับทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับสำหรับขั้นตอนการทำเนื้อผัดใบยี่หร่านะครับเราก็จะใส่พริกแกงนะครับลงไปก่อน นะครับเพื่อที่จะไปคั่วพริกแกงเนี่ยให้หอม นะครับ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับถ้าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยอันนี้คือแล้วแต่เลยต่อมานะครับเราจะใส่น้ำซุปลงไปนะครับเพื่อผัดพริกแกงเนี่ย ให้ฟูแล้วก็หอมยิ่งขึ้น นะครับค่อยๆค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับจะช่วยทำให้ส่วนผสมเนี่ยนะครับเข้ากันดีแล้วก็รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับพริกแกงกับน้ำซุปเนี่ยเวลาที่เรานำไปผัดก็จะมีรสชาติเฉพาะตัวอยู่ครับเพราะเวลาที่เราโขลกเครื่องแกงเราก็จะใส่กะปิลงไปด้วยใส่เกลือลงไปด้วยก็จะมีความเค็มเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆนะครับในขั้นตอนที่เราจะต้องปรุงในขั้นตอนต่อๆไป ใส่พริกแกงลงไปนะครับผัดจนกระทั่งพริกแกงฟูนะครับเมื่อพริกแกงฟูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะใส่เนื้อที่สไลด์ลงไปแล้วก็ไปหมัก นะครับสามารถทำได้สองวิธีครับไม่ต้องหมักก็ได้หรือว่าหมักก็ได้ถ้าหมักก็จะช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็ช่วยเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อมากยิ่งขึ้นนะครับค่อยๆผัดเนื้อ ลงในพริกแกงที่ฟูนะครับ ให้รสชาติเนื้อกับพริกแกงเนี่ยเข้ากันดี ตรงนี้นะครับอย่าใช้ไฟแรงมากเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ไฟแรงมากเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะทำให้พริกแกงเนี่ยขมได้แล้วก็เนื้อเนี่ยอาจจะไหม้ในบางส่วนครับ หลังจากนั้นนะครับพอสังเกตเห็นว่าเนื้อนะครับเริ่มดูดซึมน้ำกันไปเรียบร้อยแล้วเราจะมาใส่ น้ำมันพืช นะครับ ต่อ ซึ่งน้ำมันที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยก็เป็นน้ำมันรำข้าวอย่างดีนะครับที่จะทานเข้าไปแล้วก็ช่วยทำให้สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นด้วย อ่านะครับตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเนื้อเริ่มจะสุกทั่วแล้วนะครับ เราจะมาใส่ส่วนผสมของน้ำปลากันต่อครับ เชฟใส่น้ำปลาในช่วงแรกเลยเพื่อที่ทำให้น้ำปลาเนี่ยผัดจนหอม นะครับน้ำปลาที่เราไปผัดจนหอมเนี่ยจะทำให้เกิดความหวานนะครับและทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยดียิ่งขึ้น ตอนนี้สังเกตเห็นว่าเครื่องแกงนะครับจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองที่สว่างขึ้น อันนี้เนี่ยแสดงว่าเริ่มจะใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่น้ำปลาไปเสร็จแล้วเราจะปรุงรสชาติด้วยอย่างอื่นต่อนะครับ ใส่ น้ำมันหอยเล็กน้อยนะครับ แค่นี้เองไม่ปรุงเยอะนะครับ ต่อมาครับเราใส่ใบมะกรูดครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะต้องเร็วยิ่งขึ้นใส่พริกไทยอ่อนครับตอนนี้กลิ่นเริ่มจะฉุนแล้วแสดงว่าเริ่มจะใช้ได้นะครับ อันนี้ครับ หน่อไม้ครับ สังเกตเห็นว่านะครับพริกแกงจากเมื่อกี้ที่มีสีเข้มเนี่ยตอนนี้สีก็จะอ่อนขึ้นนะครับแล้วก็จะน่าทานยิ่งขึ้น ใส่หน่อไม้เรียบร้อยนะครับใส่พริกไทยอ่อนเรียบร้อยเราจะใส่มะเขือครับ มะเขือพวงมะเขือพื้นบ้านที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากๆนะครับ ก่อนจะจบสุดท้ายนะครับ นี่เลยเราใส่พริกแดงลงไปครับ แล้วสุดท้ายนะครับก่อนจะจบเราจะใส่นี่เลยครับพระเอกของเราใบยี่หร่าครับใส่ลงไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่มีใบยี่หร่าสามารถใส่ใบกะเพราแทนก็ได้ นี่ นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับสีสันจะสวยงามแล้วก็มีน้ำขลุกขลิกนะครับที่สำคัญก็คือนะครับพริกแกงจะต้องไม่ไหม้ใบยี่หร่าจะต้องหอมมากๆครับ คั่วนะครับจนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยแห้งนะครับหลังจากนั้นปิดไฟครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนผสมนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าทุกอย่างเข้ากันดีกลิ่นและรสชาติเข้ากันดีเราก็จะมาจัดเสิร์ฟครับ นะครับสุดท้ายนะครับเราก็จะตกแต่งให้สวยงาม ด้วยใบมะกรูดซอยครับ และพริกแดงหั่นฝอยครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้เมนูเพื่อสุขภาพนะครับเมนูต้านโควิดที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันของทุกท่านให้แข็งแรงนะครับเราสำหรับวันนี้นะครับเชฟต้องขอลาไปก่อนแล้วมาติดตามเมนูต่อไปนะครับที่ร้านทองหล่อจะนำมาเสนอทุกท่านครับสวัสดีครับ